ถ้าเกรซจะเลือกทำธุรกรรมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยสำคัญมากค่ะ ต้องเลือกสถาบันที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็เป็นที่น่าเชื่อถือค่ะ อย่าง Citigold เนี่ยนะคะ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเกรซมากเลยค่ะ Citigold เกรซคิดว่านักลงทุนทุกคนเนี่ยรู้จักดี เพราะว่าเป็นอะไรที่ global อย่างตัวเกรซเกรซเดินทางบ่อยด้วย เรื่องงานด้วย แล้วก็เรื่องการท่องเที่ยวส่วนตัวด้วยนะคะ เพราะบางทีเนี่ยเราต้องทำธุรกรรมทำการเงินนะคะ ถ้าเกิดเรามี Citigold เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปแบบต่อคิวยาว เพราะว่าเวลาเราอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันเป็นเวลาที่ค่อนข้างจะมีความหมายนะคะ แล้วก็ต้องใช้เวลากับทุกอย่างให้น้อยลง ก็คือเลือกแบงค์ที่มี global branch แล้วก็ global facility เนี่ยดีที่สุดค่ะค่ะ การลงทุนกับ Citibank เนี่ยนะคะ เกรซรู้สึกว่ามั่นใจมาก โดยเฉพาะการลงทุนแบบ offshore นะคะ เพราะว่าเกรซมีความรู้สึกว่าตัวเกรซเองเนี่ยก็ไม่ต้องไปตามข้อมูลเยอะๆอะค่ะ ทุกครั้งที่เขาบอกมาเนี่ยมันเป็นการที่คัดกรองแล้วว่าเป็นกองทุนที่น่าสนใจ แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยเราสามารถลงทุนโดยตรงได้อย่างเช่นที่สิงคโปร์นะคะ หรือว่า เจ พี Morgan นะคะ หรือว่าอีกหลายที่ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียง แล้วก็เป็นระดับแบบว่า top top ของโลกอะค่ะ มันก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะคะ บางทีแบบว่าเหมือนเป็นเลขาส่วนตัว หรือว่าเป็นที่ปรึกษาทางการเงินส่วนตัวเนี่ยก็คือไม่ต้องไป actually แบบว่าไปไปจ้างมาเพื่อแบบว่ามาเป็นตรงนี้ เวลาที่มีแพ็กเกจอะไรใหม่ๆเนี่ยทาง อาร์ เอ็ม ก็จะโทรมาแล้ว คือเราไม่ได้ expert เรื่องการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นมีคนที่เป็น expert ทางการเงิน เราก็ต้องใช้ facility ของเขาให้คุ้มค่านะคะ แล้วก็ให้ตอบโจทย์มากที่สุด